สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star นะครับแหมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะช่วงนี้ มีแต่คนก้อนเกินขอให้ผมตีบอสกิลให้ดู ระดับ Express ใช่นะ เห็นนะก็ขอมาแล้วไม่ทำให้ก็กระไรอยู่ แบบว่าจำเจมั่งกินเจมั่งกินบวชชีมั่งอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาจะกินเจนั่งขาวห่มขาวก็ มาครับไป ก็เห็นนะผมไปตีมาประมาณนี้นะ500กว่านี่แหละ ไม่เยอะไม่มาก ก็เหมือนกัน โอเคไปลุยกันเลยขอรู้ก่อนคุณเจก็มีกี่ดอก หนึ่งดอกโอเคไอใบเค้นนี้ผมไว้อีกงั้นนะอีกคลิปนึงนะของใบเค้นอ่ะ โอเคขอเตรียมตัวก่อนนะครับ ผมจะใช้ทีมนี้นะที่ผมจะเล่นอยู่ประจำนะ ฮะเอาคิสลิสนำเป็นทีมหลักนะแล้วก็คริสเป็นตัวรองนะมาดูเซตอินเซตกัดหน่อยนะ ผมใช้เกี่ยวกันเทคอินนะพวกนี้ประมาณนี้นะ อันนี้ก็อัพมาจนสุดแล้ว ฟาร์มเสียหาย holy เก็บ balance เพิ่มขึ้น 8% นะแล้วก็มีมืดมิดด้วย 25% โอเค แล้วก็ของกรีกนะ ของกรีกก็ เทคอินเหมือนกันนะฮะนี่ก็เหมือนกัน คล้ายๆกันแต่เพิ่มความมืดนะ เพิ่มความเสียหายประเภทโจมตีมืดมิดนะตรงนี้ 8% โอเค นี่ดวงดีนะผมได้มาประมาณนี้นะ หินก็ประมาณนี้ มันไม่สุดนะก็พอไปได้อ่ะ มาต่อ เปลี่ยนตัวเลยไม่มีถ้าบูสกิลแล้ว ติดโอเค สวยงาม มาต่อ มาสักดอกก่อนจากละอ๋อมันจะอะไรมันอีกอ่ะ ดูมันแก้ทางดิ โหจริงๆฟ้าผ่า โหจริงๆ มา เดี๋ยวมันมา ต่อยพื้นอีกไหม ต่อยพื้นอีกไหมยัง รอดอยู่ ถ้าผมใช้อีกท่าหนึ่งมันไม่ขึ้นคิดจะเข้านะ มันเป็นการตีแรงทีอย่างเดียวเลย หน่วงเปล่าวะเกม แน่ พี่น้องเอ้ย มันจะแกล้งนักหนาวะ จะแกล้งนักหนาวะ เอา มา โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยโคตร ดูมันเล่นดิ มา เอา มา เอา กับมันดิ เอ้ย ปวดหัวมันดักทางเก่งชิบเป่งเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็ใช้กุญแจอีกดอกก็สามารถกวาดล้างได้นะ แล้วก็ได้รับกล่องระดับ Express ได้แล้ว โอเค คูณไป 400 200โอเคได้อยู่ ครับ ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับ ค่อนข้างจะเหนื่อยนะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย